สวัสดีค่ะ มาพบกับเราช่องน้องเพิ่มพูน Channel นะคะ สวัสดี แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะมื้อนี้มา หาอยู่หากินเด้อค่ะพี่น้องมาสำรวจป่า มาหาสับดอกกระเจียว เอาเจอแล้ว นี่พี่สาวนะคะ พี่สาว อู้ดอกใหญ่ๆค่ะ อันนี้เขาเรียกดอก ดอกกระเจียวตัวเมียนะคะพี่น้อง อู้ดอกใหญ่แห้ง นะคะ ดอกกระเจียว ก็พอได้กินอยู่ค่ะ มาสับได้ สิบยี่สิบดอกเลยอยู่ในกระตา นั่น นั่นอีก ใส่เบิ้งนี่ค่ะ เบิ้งนี่ เออ นี่ดอกกระเจียวนะคะ ดอกกระเจียวตัวเมีย นะคะนี่เขาอื่นดอกกระเจียวตัวเมีย คันว่าตัวผู้สิขึ้นแดงๆค่ะพี่น้อง นั่น หาไปสุดทางฝุ่นในลังหามันมีอีก โอ้นี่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 ดอกน้อยๆนี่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 พี่น้องไปเบิ้ง นี่ <laughs> น้อยๆก็เอาเด้อค่ะนี่ <laughs> ดอกน้อยๆก็เอา สำรวจป่าสำรวจโคกมื้อนี้ ก็สิเก็บเอา ผัก ผักติ้วไปต้มใส่นะคะผักติ้ว มีบ่ บ่มีหาเคี่ยวเอาจังสี่แหละค่ะนี่ ใบมันเป็นจังไดเนาะค่ะ โอ้ นี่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  ใส่ใส่ใบเป็นจังไดบอกบอกแม่แม่ เอฟ ซี เลยค่ะ บอกพี่น้องเนี่ยเออ นี่นะคะ นี่ใบใบแก่แก่ แก่แห้งเหี่ยวแล้วนี่เขาเอิ้นใบดอกใบกระเจียวค่ะนี่
นี่นี่กำลังออกตูมตูมนี่
โอ้ยนี่งามขนาดเลยค่ะพี่น้อง โอ้ สุดยอดเลย มาหาอยู่หากินมื้อนี้มากับพี่สาว อู้งามแห้ง อืม ดอกกระเจียวตัวเมียนะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะเอาดอกกระเจียวตัวผู้ให้เบิ่ง อยู่ในกระตา นี่เนี่ยค่ะต้นมันมีบ่มันมีต้นแต่ว่ามันออกดอกบ่เนาะนั่น ต้องหาเคลียร์นั่นได้ต้นหนึ่งนั่นมีมีดอกบ่น่ะ ทางคุณ ต้องหาเคลียร์จังสีนะคะพี่น้อง ไม่ไม่ดอก นั่นเห็นบ่เขานั่นนั่นนั่นอ้าว
นี่ได้ต้นนี่
อันนี้คือ นี่ต้นมันแห้งๆนี่เด้อค่ะนี่ต้นต้นแห้งๆนี่เฮาก็เคลียร์เบิ่ง ปกตินะคะ ยังบ่ทันได้มีดอกเดือนนี้ ของปีกายนี่เดือนห้า
มันฝนรู้
เพราะว่าแต่ว่าปีนี้ฝนฝนมาไวค่ะพี่น้อง
เป็น
ค่ะฝนมาไวก็เลยได้ได้กินไวกว่าซุปี นะคะ เขาจะเอาไปต้มใส่อัน ใบอีหยังแน่
ผัก
ผักติ้ว
ติ้ว
นะคะผักติ้ว
ตำน้ำพริก
แล้วก็เอาตำน้ำพริกปลาทูเค็มแน่ นะคะ แล้วก็ตำใส่อัน ใบส้มร่มนะคะ พี่น้อง เอาภาพ มาฝากพี่ฝากน้อง ทั้งในประเทศและต่างประเทศเพิ่นบ่เคยได้เบิ่ง โอ้ดอกกระเจียวนี่นะคะ ในกระตาได้หลายนี่ นี่เขาเรียก ดอกกระเจียวตัวเมีย นี่เขาเอิ้นดอกกระเจียวตัวผู้นะคะนี่ นี่ดอกกระเจียวตัวผู้โอ้ยนั่นดอกไง โอ้ดอกไงแห้ง โอ้งามขนาดเลย โอ้โหมื้อนี้ได้กินแล้ว นะคะคนเขามาซับหลายเลยค่ะมื้อนี้ ได้ไปคนละ ละตุ่มสองตุ่มนั่นก็มีนั่นอีกโอ้หมานหมานหมานอยู่เด้อค่ะ โกนั่นสอง สองดอกเลย ดอกตุ่มๆ อืมนี่ มื้อนี้นี้ใช้เพิ่มมา สำรวจโคกค่ะพี่น้องมื้อนี้ อู้นั่นแก่แล้วเนาะเสียดายขนาดเลยอู้สองดอก อู้ นี่ต้น อันนี้เขาเรียกดอกกระเจียวเมียนะคะ เอาไปต้มใส่ ใบส้มลุ่มแล้วก็ตำเจียวตำน้ำพริกปลาทูกับพี่น้องโอ้ยแซ่บหลาย โอ้นี่ก็มี นี่อันนี้อยากสีแก่จักหน่อย ถ้าดอกตุมๆนะคะถึงจะอร่อยจุมๆมื้อวานนี้ฝนตกค่ะพี่น้อง พอดอกกระเจียวโดนฝนกับ ดินกับสิติดน้ำดอกน้ำยางไหล เราต้องเอาไปล้างหลายๆน้ำนะคะ นี่นะคะดอกกระเจียวตัวผู้ แตกต่างกันนะคะพี่น้องแตกต่างกันหลาย นี่นี่ดอกกระเจียวตัวเมีย นะคะภาษาบ้านอีสานภาษาซวยบ้านเฮาเขาเอิ้นอเพรียนะคะพี่น้องภาษาซวยเพิ่นว่าอเพรียพะนะ <laughs> แต่ว่าภาษาอันเขมรแม่ควานก็บ่ฮู้คือกัน ว่าเพิ่นเว้าหยัง แม่ยมอยู่อันซวยอเพรียอเพรียนี่งามแห้งกับพี่น้องโอ้ ดอกดอกอย่างนี้นะคะจะอร่อย จะอร่อยมากนี่ ดอกเล็กๆแบบนี้ ตามขนาดตามไซส์ค่ะพี่น้อง เอาไป เอาไปแกงก็ได้เด้อค่ะเอาไปแกงใส่ไก่ใส่กะทิ โอ้ได้ยังก็เอาหมดเลยเพิ่นนี่ ยอดผักสะเดาก็เอา
เดี๋ยวตามมา
ไปโต นะคะได้หลายเติบแล้วค่ะพี่น้อง ได้พ่อจิ้มน้ำพริกอยู่นะคะ มวนหลาย นะคะในฟาดมา อยู่สุรินทร์บ้านเฮา ก็มาหาฤดูเห็ดก็เก็บเห็ดนะคะฤดูเห็ด <laughs> ฤดู หน่อไม้กับซับหน่อไม้นะคะหน่อไม้จะอยู่นู่นทางฝั่งน้ำชีค่ะพี่น้อง แถวนี้บ่มี เห็ดก็เกิดอยู่แถวนี้นะคะเห็ดก็เกิดอยู่แถวนี้แหละมา ย่ามฤดูเห็ดก็มาเก็บแถวนี้แหละค่ะพี่น้อง ใส่ใบสมหุ่มเป็นยังไง โอ้ใบสมหุ่มเขา
เดี๋ยวหางามๆก่อน
เขาสิเอาไปตำใส่ เขาเอาไปตำใส่น้ำพริกนะคะแล้วก็ใส่ปลาทูเค็ม แล้วก็เอาไปต้มลวกแจ่วค่ะพี่น้องโอ้แสบหลายหอม
อืม เอาสมดุล
นี่นี่ใบสมรมนะคะนี่เขาเรียกใบสมรมภาษาอีสานบ้านเฮา แต่ว่าอัน
เก็บผลได้
แต่ว่าภาษาอันกลางจักเพิ่นเอิ้นอีหยังนะคะเนาะ ในควานก็บ่ฮู้คือกันว่าเพิ่นเอิ้นอีหยัง ไปโตสำรวจป่าโตค่ะพี่น้อง บรรยากาศนี่ม่วนหลาย นะคะอยาก อยากให้แม่ๆมาเบิ่ง พี่น้องอยู่ทางกรุงเทพพี่น้องอยู่ ใน ประเทศนอกเพิ่นบ่เคยเห็นจังซี่นี่ควานก็เลยถ่ายให้เพิ่นเบิ่งกับพี่น้อง ใช้ผักติ๋วอยู่ทางใด
ชีวิตอย่างไร
ผักติ๋วบ่ค่อยมีนะคะอยู่ตรงข้างในใหญ่ๆทางพุ่น โอ้ ป่า
โอ้ยสาธุบ่มีต้น
บ่มีต้นก็บ่มีนะคะถ้าตรงไหนมีต้นนะคะถึงจะมีดอกกระเจียว กินธรรมชาติเนี่ยค่ะพี่น้องเนาะ กินอาหารธรรมชาติโอ้ยแซ่บหลาย เห็นอหยังเพิ่นก็เอามืด กินของแบบนี้ จังมีกำลังวังชาเพิ่นว่า <laughs> อันนี้คนอีสานบ้านเฮาเพิ่นก็มักกินแต่จังซี่แหละค่ะเนาะ เพิ่นบ่มักกินหมูเห็ดเป็ดไก่ปานใดดอกเพิ่นว่า เป็นของป่าของ ธรรมชาติ หาอยู่หากินไปพี่น้องเนาะยามมีเห็ดก็เก็บเห็ดไป ยามมีหวกก็สอนหวก ยามนั้นก็สอน แมงจับเต่านะคะแม่ควานก็เคยได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่หลายคลิปอยู่นะคะ โอ้ยางไปน้ำ หกหลายค่ะหกหลาย นะคะคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่นะคะขอบคุณคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชม นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครอบครัวน้องปื้มปุ้น Channel ในด้วยค่ะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ